ถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่
สวัสดีครับผมอ้วนน้อยร้อยโล
ครับผมอ้วนน้อยเลยลูก วันนี้เอ็กอุดรไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเขา ไปนอนที่โรงเรียนสองสามวัน เพื่อวันปัจฉิมแล้วก็รับใบเกียรติบัตรนะครับ วันนี้เขาได้ รับใบเกียรติบัตรนะครับ เราจะไปหาเขากัน เจอกันครับ
นาทีจะเป็นช่วงที่ลงทะเบียนเข้าร่วมพิธี รับประกาศนียบัตรมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
นางสาวณัฐพรบุญชม นายณัฐภูมิบรรลือหาร นายเดชณรงค์เกษรบัว นายทองทิววิเศษศักดิ์ นายทัศนะบุญเดช นางสาวทิชากรนันทศรี นายธนศักดิ์เทียมราช นายธวัฒน์
แก้วจำลอง นางสาวณัฐิชาปราบวิชิต นางสาวณัฐพรบุญชม นายณัฐภูมิบรรลือหาร นายเดชณรงค์เกษรบัว นายทองทิววิเศษศักดิ์ นายทัศนะบุญเดช นางสาวทิชากรนันทศรี นายธนศักดิ์เทียมราช นายทวัฒน์เสือผู้ นางสาวกิจการสุภดี นางสาวบุญนิสาคำควร นางสาวปรัดดาชาลีลำ
สาวณัฐิชาปราบวิชิต นางสาวณัฐพรบุญชม นายณัฐภูมิบรรลือหาร นายเดชณรงค์เกษรบัว นายทองทิววิเศษศักดิ์ นายทัศนะบุญเดช นางสาวทิชากรนันทศรี นายธนศักดิ์เทียมราช นวงศา
เต็มเต็มหน้า
นายธีรพลบัววุฒิ นายภูริพัฒน์ทองคา นางสาวมานิตาบ่งศรี นางสาวลินลดาสุพงอิน นางสาววรดากายราช เสือผู้ นางสาวทิติ
ครับ วันนี้ตอนนี้เราเจอ เอกหนองแสงแล้วครับ เซฟจัมโบ้ครับ
เชฟจัมโบ้ครับจัมโบ้ เปิดคลิปรับใบจบครับ
เรารับไปจบแล้วแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
ดูครับดูครับดูของครับ
ตอนนี้
ส่งผมกับว่าเขากับหน้าตา
รอทุกอย่างครับ
โอ้ยมันก็รออยู่ดอกอย่าแต่จะของบ่รอ
เขากำลังโทรหา
บ่คุ้มบ่คุ้ม บ่คุ้มเลยบ่คุ้มบ่คุ้ม
กูกูถ่ายมาทำไม
แต่ว่า
ถ่ายมาทำไม
ค่าตัดผมมัน
เซฟ
เงินพันหนึ่งก็คืออยู่
ฮะ
<laughs>
ได้ผมนี่
เอ๋ครับ
ก็ถึง เอาที่พอเอาที่เดี๋ยวค่อยโทรมาหาอีกทีนึงเลย
กดไลค์ กดติดตาม กระดิ่ง กดแชร์ หนองแสงครับ